มดเป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยและมดพวกนี้นะครับ อาศัยอยู่ใต้ดินทำรังอยู่ใกล้ๆต้นพืชเลยครับ การกำจัดมดที่อยู่ใต้ดินนะครับ เราจะทำแบบง่ายๆ โดยใช้สิ่งนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ แนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ในวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการใช้สิ่งนี้นะครับ ในการกำจัดมดใต้ดินกำจัดมดที่ขึ้นต้นพืชนะครับ จากสิ่งนี้ตามมาดูกันเลยครับ การใช้สารส้มกำจัดมดใต้ดินกำจัดมดที่ขึ้นต้นพืช เราจะต้องนำสารส้มไปบดให้ละเอียดก่อนนะครับ หรือใครจะนำไปปั่นด้วยเครื่องปั่นอเนกประสงค์ก็ได้ครับ สารส้มพวกนี้นะครับ ส่วนมากเราจะมีใช้ทุกครัวเรือนนะครับ และในการกำจัดมดใต้ดินกำจัดมดที่ขึ้นต้นพืชนะครับ เราจะใช้แค่เพียงหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นครับ เราจะใช้สารส้มนะครับ ร่วมกับน้ำเปล่าจำนวนหนึ่งลิตร เทใส่ลงในภาชนะเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้สารส้มที่บดละเอียดแล้วจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที สารส้มพวกนี้นะครับ จะละลายในน้ำง่ายครับ แค่เราคนแบบนี้นะครับ สารส้มก็ละลายแล้วครับ สารส้มพวกนี้นะครับ ไม่ทำลายต้นพืช แต่กำจัดมดที่อยู่ใต้ดินกำจัดมดที่กำลังจะขึ้นต้นพืชได้ดีมากเลยครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะนำน้ำสารส้มนะครับ ไปกำจัดมดกันเลยครับ การกำจัดมดที่ขึ้นต้นพืชนะครับ เราจะต้องกำจัดมดหรือรังมดที่อยู่ใต้ดินบริเวณนี้นะครับ เห็นมดไหมครับ มดพวกนี้นะครับ เป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยในการใช้สารส้มผสมน้ำนะครับ เราจะลดลาดไปที่รังมดบริเวณใกล้ๆต้นพืชแบบนี้เลยครับ แต่เราอย่าลดลาดไปบนต้นพืชนะครับ เห็นไหมครับ เห็นมดไหมครับ มดพวกนี้นะครับ เป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยและมดพวกนี้นะครับ จะทำรังอยู่ใกล้ๆต้นพืชเลยครับ เราจะใช้น้ำสารส้มนะครับ ราดไปแบบนี้เลยครับ แค่เพียงใช้สารส้มนะครับ เพียงหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ผสมกันและนำมาลดราด ที่รังมดและใกล้ๆต้นพืชแบบนี้เลยครับ น้ำสารส้มนะครับจะช่วยกำจัดมดได้ผลดีมากและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการกำจัดมดด้วยน้ำสารส้มนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการใช้สารส้มผสมน้ำนำมาลดรากเพื่อกำจัดมดใต้ดินกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนออยู่เป็นประจำเพื่อทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์สูงสุดเลยครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาดูกันว่ามดพวกนี้นะครับ จะตายและจะหายจากใต้ต้นพืชของเราแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับในการใช้น้ำสารส้มกำจัดมดที่อยู่บริเวณใต้ดินนะครับเดี๋ยวผมจะคุยให้ดูนะครับว่ายังมีมดหลงเหลืออยู่ใต้ดินหรือบริเวณใกล้ๆต้นพืชหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับไม่มีมดหลงเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียวเลยครับแสดงว่าวิธีการใช้สารส้มผสมน้ำนะครับกำจัดมดที่อยู่บริเวณใต้ดินหรือว่าบริเวณที่ทำรังตรงนี้นะครับมดจะไม่หลงเหลืออีกต่อไปนะครับและมดที่ขึ้นทำลายต้นพืชนะครับก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วครับ